วันนี้ผมจะไปเป็นเชฟมือหนึ่งของ Roblox ให้ได้ครับทุกคน การแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขันทำอาหารที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของเกม Roblox ไปดูกันว่าผมจะได้เป็นเชฟมือหนึ่งกันหรือเปล่า ไปดูกันเลย ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในเกมแล้วครับทุกคน อันนี้คือรอเวลา เฮ้ยอาจารย์โกโจ เฮ้ยอาจารย์โกโจมาด้วยครับเนี่ย <laughs> เอาละครับ
ฉันคือเชฟแรบบี้และนี่คือ Hell Kitchen ที่นี่ทุกคนจะเผชิญหน้ากับเชฟที่ยิ่งใหญ่ ฉันจะเริ่มด้วยการแบ่งคุณออกเป็น2ทีม
ตอนนี้ผมน่าจะถูกแบ่งออกมาแล้วครับ
นี่คือทีมของคุณ ยินดีต้อนรับสู่ Per Service โอกาสของคุณในการแสดงทักษะในการทำอาหารของคุณ งานนี้ทั้งหมดเกี่ยวกับการทำอาหาร คุณจะต้องทำอาหารนมเป็ดเย็น
เดี๋ยวนะ ให้ผมทำนมเป็ดเย็น นมเป็ดเย็นคืออะไรอะ ไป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 ห้องเก็บของ เปิดนม แล้วก็ใช้กระเทียมสองอย่าง เราได้กระเทียมกับนมมาแล้วครับ ตอนนี้ผมต้องไปเปิดตู้เย็นเพื่อหยิบนม หยิบชีส หยิบน้ำส้ม แล้วก็อะไรอะตับเป็ด โอเค นี่คือไม่ใช่ตับเป็ด มันคือเนื้อเป็ดครับ ผมได้ไปแล้ว อุ้ย เพื่อนเราไปเร็วเกินไป มาสักที่หนึ่งสับสับ สับ ปั๊บ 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 สับไง สับไง ฮึบฮึบ อ๋อ ต้องสับให้ตรง ต้องสับให้ตรงช่องครับ เฮ้ย สับยากเหมือนกันอะ เฮ้ย เฮ้ย สับยากอยู่ครับ คน โอเค แล้วยังไงต่อ เรียบร้อย ตอนนี้เราสับเสร็จ เฮ้ย ต้องสับกระเทียมด้วย กระเทียม อุ้ย ไม่ยากเท่าไหร่ เข้าใจแล้ว เมื่อกี้เราสับไม่เป็นเฉยๆ ได้ครับ ตอนนี้ผมได้กระเทียม กับเป็ดสับมา แล้วก็เอามาคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เริ่มจากใส่น้ำส้มเข้าไป คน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  โอเค ตอนนี้น้ำส้มได้แล้ว อ๋อ เรามาละลายน้ำส้มแล้วเราก็มาทอด เป็ดทอดลงไป นี่ครับ ตอนนี้ผมกำลังทอดเป็ดอยู่ครับตอนนี้ รอสุก รอสุก ดูดิ หอมไหม หอมมากเลยนะเนี่ย นาฬิการ้องแล้ว เรียบร้อยครับ แล้วตอนนี้ผมจะต้องเอามา จัดจาน เป็ดใส่เข้าไป แล้วเอาน้ำส้มราดซอสเข้าไป โรยด้วยผักชีโรยหน้าไป และเรานำไปเสิร์ฟครับ อุ้ย เหลือผมคนสุดท้าย อะไรเนี่ย 5 4 3 2 นี่ครับกรรมการ เอาไป โอ้โห ผมได้75 ผมเกือบ ตกรอบครับ เฮ้ย เกือบไม่ทันน่ะ มัวแต่สับเป็ดอะ สับช้าไปหน่อย
ทีมแดงคุณแพ้แล้ว ถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือกใครให้กลับบ้าน
ไม่ต้องสงสัยครับ ต้องเป็นผมอยู่แล้วล่ะครับ ดูแล้วอะ Thotsanon นายช้าเกินไป น่าจะเป็นผมและแน่นอน ผมโหวตตัวเองดีไหม ผมไม่โหวตแล้วกันครับ เรียบร้อยครับ ผมโดนโหวตออก <laughs> ผมไม่กลับบ้านครับทุกคน ไม่เป็นไรครับ ฝากไว้ก่อนเถอะ งวดหน้าฉันจะมาใหม่ บอกไว้เลย มาครับทุกคน ตอนนี้ผมกลับมาแล้วครับ ครั้งนี้ผมจะไม่ยอมเป็นผู้ตกรอบคนแรกอย่างแน่นอน ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ไปดูกัน ครั้งนี้ทีมผมมี3คนครับ และผมได้อยู่ทีมสีน้ำเงินครับ และเมนูแรกจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าทุกคน มาลุ้นกันหน่อย มาลุ้นกันหน่อย ขอดูหน่อยสิ เมนูอาหารคลาสสิก มันคือเบอร์เกอร์คลาสสิก จัดไปครับ รีบเลยครับ รีบเลยครับ นี่ครับ เอาเบอร์เกอร์มาครับ เอาเบอร์เกอร์เสร็จปั๊บ เรามาที่ตู้นี้ครับ เรามาหยิบเนื้อ หยิบชีส หยิบพริกหยวก พริกอะไรไม่รู้ครับ มองไม่ทันครับ เราต้องมาสับครับ เอาละครับ ผมจะต้องสับ สับ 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 เรียบร้อยครับ แล้วก็สับ สับทุกอย่างที่ขวางหน้าครับทุกคน โอเค สับฟักทอง ไม่ใช่ฟักทอง คือแตงกวา มะเขือเทศ สับ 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 มันไม่ใช่พริกหยวก มันคือมะเขือเทศ แล้วผมสับเสร็จ ผมก็ต้องเอามาปรุง เอาเนื้อไปย่าง เอาเนื้อไปทอด ไม่ใช่เอาเนื้อไปย่าง ตอนนี้ผมทอดเนื้ออยู่ ใกล้ได้เวลา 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 ร้องสิ ร้องสิ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ ผมเอามาจัดจาน เบอร์เกอร์ ใส่เข้าไปครับ ใส่ผัก ใส่ชีส มะเขือเทศ ผักอะไรอีกไม่รู้ ใส่ขนมปัง และผมก็จะนำไปเสิร์ฟครับตอนนี้ เวลายังเหลืออีก52วิครับ ผมมาได้รวดเร็วมากครับ นี่ครับกรรมการ เย้ โอเคครับ น้ำเงินสู้ๆ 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 อุ้ยเหลือ8วิ ไม่ทันแน่เลย เขายังทอดอยู่เลยอ่ะ เขายังไม่ได้จัดจานเลยครับ เรียบร้อยครับ เพื่อนเราตกรอบไป1คนน่ะ แล้วทีมผมมีแค่3คนตกรอบไป1อุ้ย แต่ของผมได้ 82% เลยนะครับ ผมมาน้อยแต่ผมมาชนะนะครับ เห็นไหม
ทีมแดงคุณแพ้แล้วถึงเวลาที่คุณจะเลือกใครออก
เป็นไงครับ <laughs> เรามาน้อยแต่คุณภาพครับผม มา2คนก็ชนะได้ ทีมสีแดงกำลังคัดกันออกครับ ดูแล้วน่าจะเป็นเบคอน ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ครับ เป็นผู้หญิงคนนี้ถูกคัดออก แล้วทีมเราเขา AFK ไป1คนครับ คนครับ ทีมผมเหลือ2คน 2 ปะทะ4 ต่อ2 ปะทะ 3และตรงนี้เป็นด่าน obby ครับผมมาเป็นพ่อครัวทำไมผมจะต้องมา obby อะไรตรงนี้ด้วยเนี่ยงงมากเลย เฮ้ย <laughs> ผมมาฝึกเป็นพ่อครัวหรือผมมาเล่นด่าน obby ทำไมวะเนี่ย อ๋อ พ่อครัวจะต้องมีความแข็งแรง จะต้องกระโดดผ่าน <laughs> หุบเขา obby ให้ได้ก่อนที่จะเป็นครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ก่อนที่จะเป็นพ่อครัวที่ยิ่งใหญ่ อะไรวะเนี่ย อ่ะ ใจเย็นๆเมื่อกี้เราตกไปแล้วทีนึง โอเคครับ ใจเย็นครับทุกคนผมจะไปแบบรวดเร็ว ไปแบบช้าๆแต่ชัวร์ๆ ตอนนี้เหลือ39วินาทีครับ ผมคิดว่าผมน่าจะไปทันอยู่นะ เอ้ยสวยแล้วครับผมสวยแล้วครับ30วิสุดท้าย ถ้าตรงนี้ไม่ผ่าน ก็ไม่น่าจะผ่านแล้วครับ จริงเรายืนนานๆได้นะเราไม่ต้องรีบขนาดนั้น ค่อยๆไปครับ มาดูกันครับว่าผมจะผ่านไปได้หรือเปล่า ตอนนี้เหลือ13วิครับ ขอแค่ผมไม่หล่น โอกาสที่ผมจะถึงมันก็พอมีอยู่แหละ อย่าหล่นครับอย่าหล่นอย่าหล่นครับ อย่าหล่นครับ ผมบอกเลย มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่จบฉันจะให้ EXP
โอ้ยก็ยังชั่วครับเมื่อกี้เป็นการให้คะแนนเฉยๆครับ ไปดูกันครับเมนูที่2ของเราคือโจ๊กเนื้อแกะกับซอสสะระแหน่ จัดกระเทียมจัดสะระแหน่และจัดน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้เหมือนจะเป็นน้ำตาล หรือผงชูรสแล้วก็ต้องใช้เนื้อแกะ หลังจากนั้นเอามาสับ เฮ้ยเราไม่ต้องสับเฮ้ยนี่มันจัดจานโถ่เอ้ย thotsanon นี่ สับกระเทียมก่อน เรียบร้อย แล้วนำมาผสมให้เข้ากันเอาทุกอย่างมาหมักใส่เนื้อแกะครับ โอเคเราได้ซอสมาแล้วเราเอาเนื้อแกะไปทอด ทอดให้สุก รอเนื้อแกะสุกครับหอมแล้วครับเนื้อแกะหอมมากทีนี้ได้เวลา จัดจาน เอาเนื้อแกะวางเอาซอสใส่เนื้อแกะวางอีกทีหนึ่ง มาแล้วครับซอสเนื้อแกะ ไม่ใช่ซอสเนื้อแกะโจ๊กเนื้อแกะกับซอสสะระแหน่นี่เราทำโจ๊กเหรอเนี่ย อีกหนึ่งเมนูคือสลัดไก่ซีซ่า จัดไปครับ เราต้องเตรียม อันนี้คืออะไรเอาไก่ก่อน ไก่กับผักแตงกวาซอสสลัดไก่ หลังจากนั้นนำมา สับต้องสับไก่ก่อนครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือสับไก่นี่มันอกไก่อกไก่ สับผักกาดสับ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 เรียบร้อยเอาเนื้อไก่ไปทอด เฮ้ย ทอดเนื้อไก่ ชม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  ตอนนี้รอเนื้อไก่สุกรอเนื้อไก่สุกสุกเร็วสุกเร็วสุกเร็ว มีเวลาจำกัดมีเวลาจำกัด เฮ้ยเราได้อะไรเพิ่มขึ้นมารูปหัวใจด้วย เอาสาระแหน่ใส่นี่ไงเอาผักใส่ข้าวโพดมัน เอาผักใส่เรียบร้อยเนื้อไก่ใส่เรียบร้อย สลัดไก่ซีซ่ามาแล้วครับผม วัวเวลลิงตันวัวเวลลิงตันคืออะไร เฮ้ยเราไม่ต้องเอาอะไรในนี้เหรอ เอาเนื้อวัวเลย เอาเห็ดเอาขนมปัง เนื้อวัวเนื้อ เอาเห็ดไปสับ เอาเห็ดมาสับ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  แล้วเราก็นำมาผสมให้เข้ากัน เห็ดกับวัว คนให้เข้ากัน แล้วเราก็นำไปเข้าเตาอบครับ รอเวลารอเวลาตอนนี้กำลังทำการอบเนื้อวัวอยู่ครับผม เวลาเหลืออีก40วิเท่านั้นคิดว่าจานนี้น่าจะทันอยู่ครับ แล้วเราก็เอา เนื้อวัวไปสับหลังจากได้มาแล้ว แล้วทำไมเรา เสร็จแล้วเราก็เอาไปประกอบ อุ้ยน่ากินมากเลยพร้อมเสิร์ฟ มาแล้วครับมาแล้วครับ ความพึงพอใจ71ความพึงพอใจ73สปาเกตตี้โบเลสเนสเส้นสปาเกตตี้กับกระเทียมมา โบเลสเนสใช้เนื้ออะไรอ่ะเนื้อวัวเนย แตงกวามะเขือเทศกระเทียมมาสับก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าคะแนน เฮ้ยคะแนนเรา73ครับเห็นไหมเรามี2คนแต่เราคุณภาพครับ ผมชนะ
ไปพักผ่อนจนกว่าจะถึงเวลาสำหรับรอบต่อไป
ตอนนี้เราสามารถพักผ่อนชิวๆได้ครับ อันนี้ผมพักผ่อนอีก5วิโอ้โหพักโคตรนานเลย <laughs> 5วิกันตอนนี้ผมเป็นตัวแทนจากสีแดงคนเดียวเพียงคนเดียว ที่จะต่อสู้กับสีน้ำเงินทั้งสองคนครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาละครับผมจะต้องทำคนเดียวพริกไทยยัดไส้จัดไป เอาอะไรมาเนี่ยข้าวเหรอ แล้วก็โอ้โห ของเยอะมาก เนย ยัดไส้ไปสับก่อน สับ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  สับมะเขือเทศ อุ้ยทำไมเราสับเร็วจังเลย อ๋อมันหั่นเฉยๆไม่ได้สับ แล้วมาทอด เฮ้ยเอามาต้ม ข้าวมาต้มเอาเนื้อมาทอด ตอนนี้รอครับรอโอ เคทำได้สองอย่างพร้อมกันแบบนี้ก็น่าจะรวดเร็วหน่อย ฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้างนะ ไม่อยากจะคิดเลยเราเป็นตัวแทนเพียงคนเดียว ไปประกอบร่างกัน แล้วตอนนี้เหมือนผมจะ up level ขึ้นมาแล้ว โอ้ยสวยจัง พริกไทยยัดไส้ มันน่าจะเป็นพริกยัดไส้ ไม่น่าเป็นพริกไทยยัดไส้นะหน้าตา นี่ครับ 80% จัดไปครับ สปาเกตตี้ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป อุ้ยน่ากินจัง อันนี้น่ากินจริง เอาละครับ ผมมาแล้วครับ ผมมาแล้วครับ thotsanon มาแล้วครับ thotsanon มาเสิร์ฟแล้วครับ 74% อะไรครับเนี่ย ผมทำอร่อยขนาดนี้ทำไมคะแนนผมลด แล้วเอาไก่ไปทอด หรือว่าไก่เราสุกเกินไปเหรอ เราต้องรอให้มันขึ้นสีเขียว ถ้าสีเขียวมันจะอร่อยแน่เลยครับ ผมว่า ตอนมันร้องอ่ะ นี่ไง เนี่ยพอมันติดแรกเนี่ย เรากดเลยทุกคน ผมว่ามันน่าจะช่วยทำให้เราคะแนนเราดีขึ้นนะ เดี๋ยวลองมาดูกัน จาก 74 จะขึ้นเป็น 80 ได้ไหม อู้กลายเป็น 76 ก็ยังดี โจ๊กเนื้อแกะกับซอสสะระแหน่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ 76 ของเพื่อนเราเท่าไหร่อ่ะ โอ้ 82 อ่ะ ทำไมเขาทำโหดกันจังเลยอ่ะ สรุปว่าผมก็ไม่รอดครับทุกคน ผมไม่ได้เป็นเชฟจริงๆด้วย
thotsanon คุณต้องกลับบ้านแล้ว เสียใจด้วยนะครับ
แล้วผมก็ตกรอบจนได้ครับทุกคน <laughs> โอ้แต่คะแนนเขาเยอะมากเลยนะ แต่แบบนี้สนุกมากเลยนะครับ เล่นไปเพลินๆอ่ะเว้ยมันสนุกอ่ะ มันไม่เพลินอ่ะ มันเล่นกับเพื่อนนี่สนุกมากเลย ยิ่งได้อยู่ทีมเดียวกับเพื่อนนี่จะดีมาก แต่ว่ามันสุ่มนะครับ มาด้วยกันอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ได้ ใครสนใจจะเล่นแบบนี้ก็เชิญเข้ามาเล่นกันได้ครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ ฝากเป็นเพื่อนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ thotsanon ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ